เนี่ย พับหูเลยใช้คู่กับแปรงนะคะ ไถเลยไถเลยอย่าหยุดเร็วเร็ว ไถเร็วมอเตอร์แรงนะ ตัวนี้นะครับเป็นปัตเตอร์เลียนวอลนะครับรีเจน ใช้สายนะราคา 6,250 บาทนะครับ มีรองฟัน8เบอร์ครบเป็นรองฟันคลิปเหล็กนะ ยังมีจำหน่ายนะครับสั่งซื้อมาได้ รวมรับคมส่งเคอรี่ครับ ตัดเลยต้นคงต้นคอไถทิ้งเลยค่ะตัวเนี้ย นั่นแหละไถเลย ไปไวเร่งมือหน่อยเร่งมือหน่อย นายแบบตั้งรอเต็มเลย ส่วนนักเรียน เร็ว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  นั่นแหละ มั่นใจขึ้นยัง ไม่ได้ยินเลยค่ะ
มั่นใจค่ะ
เอา เดี๋ยวหาหัวที่3ให้ ลองเธอลองชวนเขาชวนคุณลุงตัดคิ้วดิดูดิว่าคุณ ลุงจะให้ตัดคิ้วไหม จะให้ซอยคิ้วหน่อยไหม
กำลัง
ถามเลยค่ะปลุกลุงมาทีคะ
คุณน้าคะคุณน้าตัดคิ้วได้ไหม
ได้ เห็นไหมซอยคิ้วเลยหวีในมือนั่นน่ะหวีในมือเลยเธอจะวางทำไมล่ะเอาปัตเตอร์เลียนมากับหวีมาจวดจวดเลย
ใส่เยอะไหม
ไปยืนทางนู้นค่ะ เอา ถ้าเธออยากให้มันยาวก็ใช้หวีด้านห่างใช่ไหม ถ้าอยากให้มันสั้นก็ใช้หวีด้านไหน
นั่นฉี่
คิดเอาลุย
คุณน้าเอาสั้นหรือเอายาวคะ
ตัดสินใจเลยเร็ว เร็วเร็วเร็ว มาใกล้ๆสิครับ หน้าตากล้องอยู่ซูมให้ใกล้ๆหน่อยวิธีจะตัดยังไง ตรงนี้มันยาวเธอก็คว่ำปัตเตอร์เลียนลง คว่ำปัตเตอร์เลียนลงแล้วขีดๆใช่ไหมเนี่ย แต่งๆใช่ไหม ใช่ไหม แต่งๆให้มันบางทีหวีมันเข้าไม่ถึงไง เอาไปทำไงตัวนี้ยังยาวอยู่เนี่ย คว่ำหวีลงสิคะคว่ำหวีลง
อืม
นั่นแหละแล้วตัดออก หามุมถ่ายให้ได้นะตากล้องนะ นั่นเนี่ยเอาไปดู นะ ร้านอื่นเขาไม่มีซอยคิ้วอ่ะร้านเรามีอ่ะถือว่าลูกค้าเขาจะนึกถึงใครตอนตัดผมอ่ะ ตอนคิ้วยาวเขาต้องนึกถึงเราเลย นั่นแหละ ทำไป ไงหวีขึ้นบ้างนะคะ นั่นแหละ ช้อนแล้วตักแนบไปเลยแนบหวีไปเลยแนบใส่คิ้วไปเลย แนบคิ้วไปเลยแนบไปเลยเนี่ยแนบแล้วตัดเลยจวดจวดเลยเร็วๆมันไม่ต้องคิดเยอะเลย ดีกว่าเก่าไหม เอาส่งแขกเลย วันนี้ขอบคุณช่างฟิวขอบคุณคุณลุงนายแบบด้วย วันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย
คุณไหว้เป็นไหม ขอบคุณอาจารย์ก่อน ยกมือไหว้ก่อน ยกมือไหว้